โอ้ย เนาะ ตอนนั้นที่ก็กิน
นี่ครับ เพื่อที่ท่องหลายเนาะ ก็ขายได้ที่ขายครับ อันนี้ครับ
นักเทศนั่นแหละไป ลูกเก่ง เห็นว่าทางที่ก็ลองมาเนาะ แต่เพิ่นไปก่อนเพิ่นแล้วเนาะ
ก็ลูกนี่เนี่ยคือเห็น
ถ้ามาที่หน้าเจ้าเราเดือดก้อนเห็นเราลงอยู่
เนาะ
มันจะหาว่าเป็นนั่นสองสามมื้อนี่ ว่าละยาว ว่าละยาวเนาะ
เนี่ย เยอะที่สินค้านี่ครับ งานคุยการค้า
นี่ก็มาบอกเป็นว่า เออ เขาเป็นตะหึง
วัดจุดๆ หาปะน้ำมันเนาะ
เห็นเล่ายางอยู่ใด และอีโอมาเอาผู้แล้วว่า
แล้วมือแล้วบ่
เขาว่าว่านี่ก็ลากหาเขาตุกลงสองสามมื้อ
เออ ว่าไปโรงพยาบาลมาแล้วมาแล้วว่าเจ็บนิ้วมือ และจะไปหายายตรงไหม แล้วไปหาผู้หาเผือแล้วไม่ทันได้ไปเลย
แล้วว่า
ลาจินี่เอาไปโรงพยาบาล
โรคไตนี่ก็อ้วน
มันไม่ดีเนอะ ระยะสุดท้ายเลยเนาะ
แล้วโรคคือ
แล้วเจ็บคือตาคือพวกแห้งแล้วไป
ตามันก็
ก็ว่าเห็นวันนั้นนะงามงามเนาะ จะเอาละบัดนี้
เอาเด็ดเอาเถอะฝาทางทางนั้น ยังตกตะฟัง
เจ็บเพื่อกัน
โอ้ปาก โอ้ปาก
เจ็บเพื่อกันเด้อ
โอ้ปากตะฟังเนาะ ก็ดีก็ดีนะ
หลาย สามคนว่า
เอ็ดหลาย
ต้องเก็บเพิ่นหน้าบ้านก่อน
ไปโห
เอาเก็บที่เลยคือก่อน น่ะ มันยังมีแยกกัน
แดดแล้ว แดดเอา
เก็บเพิ่นก่อน
มาเก็บเลย
เด็กก็คือง้อไป
อันนั้นนะ พอแล้วเขาจะออกมาข้างๆ เขาจะมีของออกมาแล้ว ไปนอนดีก็คือนะ เห็นอันนั้นก็ไม่
เอาให้นอนให้น้ำมนต์นะนึกถึงผักหวาน
เห็นไม่ได้การเขาก็เก็บพระโคมงาม
นี่นะได้กินข้าวแล้วบ่อีหล่ะ
ยัง มา มาจอกผมมา
เออ
สวย
กดจีไป ไปกดจีซะก่อนไป กดจี กดจี ลูกกดจี
เฮ้ย มันเป็นสีทองเนาะ ฝนตกเนาะ
ผักหวานป้า หวานดง
ดงบ่นี่นะ มีเฮ้ย ปลูกนั่นแหละนี่นะ บักจุนเก็บมาเขาค่อยเมื่อวานก็แม่นี่ล่ะ
มันซื้อเม็ดผักหวานดงเข้าไป
เออ
ผักหวานดงนะมันเป็นผักยอดดอก
ผักหวาน เม็ดผักหวานไอ้วอนมาตะบันเหล้า ซื้อนะ มันเก็บอันนั้นหื่นนะ คนหน้ามันนั่นล่ะ
ผักหวานนั้น เอาวอนเอามานะ ผักหวานโคก
มันปลูกจนว่ากันบ่รู้
ผักหวานดงเข้าไปมันเก็บแล้วแลบก็ผักหวานโคก
แม่นั่น
สียาวๆ กว่า
แม่นฮอด 100 ต้น
ถ้าเปิดมันยาวแล้ว
200
กี่ร้อย
ว่าพอเก็บมาแล้วเก็บไปวัดนี่อีก
ไปเบิ่งแน่ ไปเบิ่งแน่ มื้อเช้ามาน่ะ แบกะแบ โคนั้นกะแบ
แบ มันตายหัวแบเนาะ แบ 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 แบ
แบ เขามันจะเลี้ยง
เขาจะเลี้ยง เอ๊ะ มัน
ตายแล้วเนาะนะ
พอจะเห็นเด้อแล้วตัดกะตั้งโหนคือโหนคนนี่เนาะ โหน
โหนคนนี่ละอะไร
โหนตั้งในเฮานี่ก็ปล่อยบากินเด้อของเฮาน่ะ
มาเอาโหนคนนั้นละไปปากกลางมัน
บ่ มันขึ้นได้เลยจะเลี้ยงไป
อันใช่โผล่แล้วเนี่ยเลี้ยง เออ น้ำเกลือ
แล้วเกี่ยวง่ายอย่างเงี้ย
ทั้งหัวอาหารทั้งเอาเนี่ย
และได้ขายอยู่บ่
ก็ได้ขายที่เลย
เอาไม่ได้ขาย
เอาอันนี้มันถูกไม่ได้ขาย อันนี้ได้หลายแล้วคนว่าเขาแก่งานมาเอา
เออ
บ่
อันตัวใดจะขายก็โทรบอกเขา
เออ เห็นจะขายก็โทร
เออ ใครอยู่แล้วเนี่ยมองมัน เออ เอาอยู่เนาะ
เห็นจะขายก็โทรไปเขามา เอา นี่ว่ามันจะขายมันจะออกเป็นแง่
ตัวนึงน่ะเท่าเลย
แล้ว
ตัวละ 5,000
5,000 นึงบ่
เอาเออบ่ 5,000 กัน
มันก็ละแทบ
3,000
มันก็ละแทบคือกันก็ทิ้งงัว
ได้ดอก 3,000 4,000 โอนเด้อ ตัวนึงน่ะโทรมาได้ลูก ว่าเอาไป เอามาว่าไอ้พึ่งมันนะเพิ่นหอม เอ๊ะ มึงก็เอ๊ะได้วะ
แล้วเดี๋ยวของไก่หนุกกันนะ
เฮ้ยแล้ว
แล้วเราหอม
อันนี้ไม่ใช่ได้ลูกจะถือบ่
ได้
ได้เลย
ได้หลายตัวแล้วเนาะ มันถือมาจากตัวตะกี้
ตะกี้น่ะโต
เดี๋ยวนี้ได้เท่าไหร่
มีห้าหกตัว
เออ ไอ้เพิ่มมาตุ้ย โอ้
นี่มันก็ออกมาคือโงกีแล้วเนาะ มันได้ลูกไว้เนาะ
มันว่าแม่ละสองตัวใช่ ไปลูก
เออ
เขาขางโมเขาหวานบุยเขาหวานอยู่ คันหนึ่งเมื่อวานนี้ดูแล้วบางทีขางโมแหละ ขางมุยแล้วไป บักติบักลูกเอามือ
พูดสู้ถูกที่กล้ามันก็ปนดีแหละ เราก็ดูไม่สิ
ปลาไปหนกกระดุมจ้า
พูดเจอกระโดง พูดเจอกระโดง เจอจับมัน
เจอปัญหาอันมีดอันสุปาดอันนั้นสุไว้ที่ก็ที่ปาดนม
ใน
ปาด ปาดนม
ก็อีหนูเนาะ เราตีเนี่ยก็ตอนนั้น เรากินข้าวตอนนั้น แล้วก็ถึงมันเลยเนาะ
น้องตีนะ เอาเลยนะ จากคนจากไหน
สอง
ป่า ตีปะมีมา มีประตูไง
มีใจสั่นได้
เออ อันพวกโมดูตัน
ไขมันหลาย คนไม่ได้กินยาเลยป้า ไขมันหลาย
เออ ขยะก็แต่หึง คนว่า ยาแต่หึงตายคือ
พวกกินยาหึง
มันโอน ไขมันหลาย ก็จะได้อยู่ ได้แต่ปุ๋ยแค่
เออ เธอนั่นแหละ ผู้เดียวเถอะ
เออ
ขอโทษผู้เดียว โอ้ย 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 เปิดมาแล้ว ไม่ เขาก็ยากแรงยากง่ายเนาะ ไอ้เด้อ แม่ปุย พ่อปุยอยู่นี่
ทุกข์ได้เฮ้ย
เอ้ย
แล้วอยู่แช่โจเดนอินคาเหียจินะฮะ บุคคลคา
หลายคน